ค่ะเด็กๆเปิดมาข้อที่ 4 ที่ข้อที่ 4 นะคะ ข้อสอบวิทยาศาสตร์สมรรถนะมข.ปี 2564 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ จะพูดถึงความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมลต่อกิโลกรัมหรือเรียกว่าโมแลตนะคะ ที่มีผลต่อการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดแล้วก็การลดลงของจุดหลอมเหลวหรือว่าจุดเยือกแข็งนะคะ โดยโจทย์ข้อนี้บอกว่าพิจารณาข้อมูลผลการทดลองในตาราง แล้วตอบคำถาม ว่า Q R แล้วก็ S มีค่าเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ Q R แล้วก็ S นะคะว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ โดยในตารางนะคะได้ให้สารมาก็คือสารเบนซินนะคะ ซึ่งเป็นสารบริสุทธิ์ สารละลายกรดเบนโซอิกในเบนซิน ซึ่งเป็นสารละลายนะคะที่มีส่วนประกอบของเบนซิน แล้วก็สารละลายเฮกเซนในเบนซิน ก็เป็นสารละลายที่มีส่วนประกอบของเบนซินเช่นกันนะคะ โดย เราจะมาใช้สูตรในการคำนวณนะคะ สูตรที่ใช้ในการคำนวณก็คือ T ห้อย F เท่ากับ T dash F เท่ากับ KF m นะคะTF ลบ T dash F เท่ากับ KF m TF คืออะไร TF ก็คือสาร บริสุทธิ์นะคะ สารบริสุทธิ์ T dash F คือสารละลาย จุดหลอมเหลวของสารละลายM ก็คือความเข้มข้นนะคะของสารละลาย ที่เป็นหน่วยของโมลต่อกิโลกรัมหรือว่าโมแลตนะคะ แล้วก็ Km ก็คือค่าคงที่ของการลดลงของจุดหลอมเหลวนะคะ โดยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นสารชนิดเดียวกันที่มีส่วนประกอบเป็นของสารชนิดเดียวกันเนี่ยจะมีค่า Km เท่ากัน จะมีค่า KF ขออภัยไม่ใช่ Km นะคะ จะมีค่า KF เท่ากัน KF ก็คือค่าคงที่ของการลดลงของจุดหลอมเหลว เมื่อมีความเข้มข้นเท่ากัน ก็คือสมมติมีความเข้มข้น 1 โมลต่อกิโลกรัมเท่ากัน ค่า KF นะก็จะเท่ากัน แล้วก็ส่งผลให้จุดหลอมเหลวเนี่ยเท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะจากตาราง เราจะเห็นได้ว่า สารละลายกรดเบนโซอิกในเบนซินนะคะ กับสารละลายเฮกเซนในเบนซินมีส่วนประกอบของเบนซินเหมือนกัน ดังนั้นแสดงว่ามีค่า KF เท่ากันนะคะ 3 ตัวนี้มีค่า KF เท่ากัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าสารละลายกรดเบนโซอิกในเบนซินเนี่ย1โมลต่อกิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 0.42 องศาเซลเซียสนะคะ มีจุดหลอมเหลวเท่ากับ 0.42 องศาเซลเซียส ดังนั้นสารละลายเฮกเซนในเบนซิน 1 โมลต่อกิโลกรัมก็จะมีค่าเท่ากับ 0.42 องศาเซลเซียสเหมือนกันนะคะ และถ้าสารละลายเฮกเซนในเบนซิน 2 โมลต่อกิโลกรัมมีค่าเท่ากับลบ 4.65 นะคะ ดังนั้นสารละลายกรดเบนโซอิกในเบนซิน 2 โมลต่อกิโลกรัมก็มีค่าเท่ากับลบ ลบ 4.65 นะคะมีค่าเท่ากับลบ 4.65 เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะมาพิจารณานะข้อไหนนะที่มีค่า R เท่ากับลบ 4.65 นะคะแล้วก็มีค่า S เท่ากับ 0.42 องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือข้อ 3 และข้อ 4 ดังนั้นข้อ 1 กับข้อ 2 เราก็จะตัดทิ้งไปก่อนนะคะจากนั้นเราจะมาหาว่า TF ของสารบริสุทธิ์สารเบนซินเนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ โดยเราจะหาจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์ที่เป็นสารเบนซินเนี่ยอันดับแรกเราต้องหาค่า KF ให้ได้ก่อนนะคะเราจะหาค่า KF จาก TF นะคะ ลบ T f เท่ากับ KF m นะคะ KF m นะคะ ซึ่งครูก็จะย้ายสมการนะคะเอา TF มาไว้ฝั่งนี้ เท่ากับ TF ลบ KF m นะคะ โดยเป็นการเปรียบเทียบ1โมเลกุล ไม่ใช่โมเลกุลสิ1ความเข้มข้นนะคะ1โมลต่อกิโลกรัมเนี่ย กับ2โมล ต่อ กิโลกรัมนะคะ ถ้าเกิดว่า มีความเข้มข้น1โมล ต่อกิโลกรัมเนี่ย จะมีจุดหลอมเหลวนะคะ จะมีจุดหลอมเหลวเท่ากับ 0.42 นะคะ แล้ว TF เนี่ยคือความเข้มข้นจุดหลอมเหลวของสารละลายเนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะคะเราไม่ทราบแล้วก็ KF เราไม่ทราบ แต่เราทราบว่า ความเข้มข้น1โมลต่อกิโลกรัมนะคะก็จะได้ว่า 0.42 เท่ากับ TF ลบ KF ให้เป็นสมการที่1นะคะ ดังนั้นความเข้มข้นของ2โมลต่อกิโลกรัมนะคะ จะมีจุดหลอมเหลวของสารละลายเท่ากับลบ 4.65 นะคะลบ 4.65 แต่ความเข้มข้น จุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์ไม่ทราบ KF ไม่ทราบทราบว่า ความเข้มข้นเท่ากับ2นะคะก็จะได้ว่าลบ 4.65 เท่ากับ TF ลบ 2 KF นะคะอันนี้ให้เป็นสมการที่2นะคะจากนั้นเอาสมการที่1กับสมการที่2มาลบกันเราต้องการหาค่า KF นะคะเอาสมการที่1ลบสมการที่2ก็จะได้ว่า 0.42 ลบนะคะ ลบ 4.65 เท่ากับ TF ลบ KF ลบ TF ลบ 2 KF นะคะ จากนั้น 0.42 ลบลบ 4.65 ก็จะเท่ากับ 5.07 นะคะ TF นะคะ ลบกับ TF ก็หาย ก็จะเหลือลบ KF ลบลบเป็นบวกบวก 2 KF นะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า KF เดียวเนี่ยจะเท่ากับ 5.07 พอได้ค่า KF มาแล้ว จากนั้นนะคะไปแทนค่าหา จุดหลอมเหลวของเบนซิน หา T f นะคะ จาก ความเข้มข้น 1 โมลต่อกิโลกรัม จากความเข้มข้น 1 โมลต่อกิโลกรัม จากสมการ TF ลบ T F เท่ากับ KF m นะคะ ก็จะได้ว่า TF ลบความเข้มข้น 1 โมลต่อกิโลกรัมมีค่าก็คือ 4.02 Km ก็คือ 5.07 นะคะแล้วก็ความเข้มข้นของสาร 1 โมลดังนั้น TF นะคะก็จะมีค่า ขออภัยนะคะเด็กๆ ตัวเลขตรงนี้ก็คือเป็น 0.42 นะคะ ดังนั้น TF ก็จะมีค่าเป็น 5.49 หรือประมาณ 5.48 นะคะ เพราะว่าในช้อยไม่มี 5.49 นะคะ ก็เลยตอบ 5.48 ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 4 นะคะ ตอบข้อที่ 4 ค่ะ